มารอบนี้ผมมาคนเดียวนะครับผมพอดีว่าหาฝรั่งเล่นด้วยไม่ได้เลยนะครับแต่ละคนมันกลัวกันมันไม่กล้าเข้านะครับมันเข้าไปในช่องเลือกห้องกันอยู่เพราะพอเวลามันนับถอยหลังก่อนที่จะเข้าเกมอ่ะมันกดออกไปโอ้โหอะไรของพวกเองกันวะมันกลัวขนาดนั้นเลยเหรออันนี้มัน Roblox นะเว้ยไม่ใช่เกมผีมันก็คือเกมผีแหละครับแต่เกมผีที่ผมพูดถึงก็คือพวกเกมผีระดับ high-end พวกขายใน Steam อ่ะอันนั้นมันน่ากลัวจริงว่ะแต่นี่มัน Roblox นะครับผมมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า <coughs> ผมอยู่คนเดียวนะผมขอ skip ไปนะ บางทีเสียงเกมเสียงพากย์ของตัวละครอาจจะดังไปหน่อยนะครับผมพอดีว่าผมอยากจะต้องการฟังเสียงสิ่งผิดปกติรอบข้างนะครับผมบางครั้งเนี่ยมันจะมีเสียงคนมาเคาะประตูไว้นะแล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่าถ้าเกิดคนมาเคาะประตูเนี่ยเราเปิดไปแล้วเราจะเจออะไร <laughs> ใครที่เคยอยู่ในอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับผมเคยประสบพบเจอมาเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าเราเปิดประตูไปตอนคนเขามาเคาะเนี่ยมันจะเจออะไรนะครับ <laughs> มันจะมาแห่ใส่หรือเปล่าหวัดดี
Hi, one shawarma, please.
โอเคครับผมชาววอร์มาชาวอาม่านะครับผมโอเคไม่เต้นนะไม่เต้นนะไอตัวนี้ไม่ได้มีอยู่หลังบ้านหนึ่งตัวนะครับพอดีว่าเปิดร้านช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่เจอหรอกครับผมสิ่งผิดปกติแล้วก็ขายของทำตามหน้าที่ไปตามปกติเลยครับผมโอเคแล้วก็ม้วนนะผมชาวันมาชาวอร์มา <laughs> อาหารเหมือนของตุรกีมากนะครับผม
Perfect. This totally made my evening.
โอเคผมจะไม่ซื้ออันนี้นะครับผมไอ้โชว์ anomaly นะครับผมอันนี้คือมันจะง่ายเกินไปครับผมมันเหมือนกับมันเฉลยเลยอ่ะมันจะง่ายเกินไปนะครับและสิ่งที่ผมสงสัยก็คืออันเนี้ยมันคืออะไรเนี่ยมันให้เรามานะครับผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดไอ้ชายชุดดำที่มันนั่งรถมาเนี่ยแล้วเรากดใช้ในตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวต้องลองใช้ดูต้องรอหลังตี 2ครับผมตอนนี้มันเพิ่งจะ5 ทุ่มผู้ชายคนนี้ส่วนใหญ่มันจะไม่เจอสิ่งผิดปกตินะครับผมขอดูกล้องก่อนเพื่อความแน่ใจนะมีผีเกาะหลังไหมไม่มีนะ
No extras, just make it fast.
ช่วงต้นเกมอะมันไม่เจอหรอกเราเล่นไปก่อนอุ้ยลืมปิดไฟไม่รู้ว่ามีค่าน้ำค่าไฟเปล่าเปิดร้านคนเดียวนะครับผมไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเพื่อนเขาติดภารกิจกันอยู่ส่วนผมก็ไปจอยห้องกับฝรั่งก็ส่วนใหญ่ก็เล่นสักพักนึงแล้วก็กดออกกันนะครับผมแม่งกลัวกันเจอคนไม่จริงใจนะครับผม
Here's your shawarma. Good.
โอเคแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าถ้าเกิดมีผีอ่ะโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ยนั่นหมายความว่าเราตอบผิดนะครับผมหรือไม่ก็เราขายของให้กับผีอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาเต็มตัวมันจะฆ่าเรานะครับตอนผมเล่นเนี่ยมันโผล่แขนขึ้นมานะมันเอาแขนขึ้นมาเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโผล่มาเต็มตัวแล้วเนี่ยมันจะทำอะไรกับผมบ้างยังไม่เคยเป็นนะผมเขาบอกว่ามันจะฆ่าเรานะแต่ทางที่ดีเนี่ยเราอย่าให้ตัวเองตายดีกว่า
Hi, One shawarma, please.
ผู้หญิงมาทางซ้ายอย่างนี้มันเต้นแน่นอนผมเดานะผม
That's 150.
เฮ้ยเต้นปะวะไม่เต้นนะ
Great, thanks. It already smells amazing.
ถ้าเกิดผมขายให้มันผิดปกติเนี่ยมันจะขึ้นมาไอ้คนนี้ก็ปกติดีนะ ลองก่อนนะครับผม ตราบใดที่เรายังไม่คิดเงินไม่ยื่นของให้เขาเนี่ยมันก็จะไม่ถือว่า พบสิ่งผิดปกตินะครับผม เนื้อใช่เนื้อจะหมดละ เสร็จละก่อนที่จะยื่นให้เขานะผมขอเช็คอีกทีนึงนะครับผมเป็นยังไงบ้าง มันอาจจะมารับหลังก็ได้ใครจะไปรู้ โอเคไม่มีนะครับยื่นให้เขาเลย
Here's your order.
โผล่ไหมไม่โผล่นะ ถ้าโผล่มาหนึ่งครั้งแสดงว่าเราทำผิดปกตินะครับผม
Delicious as always.
ทำพลาดไป โอเคถือว่าไม่เจอนะครับ <laughs> ตัวหน้ายิ้มมาเดี๋ยวมันจะมาหลังตีสองอันนี้ผมต้องจำไว้ให้แม่นจำให้แม่นๆเลย นี่ตัวนี้ หัวโยกก็วะ นั่นหัวโยกหัวโยก ไอ้สองคนนี้นะผมผิดปกติแน่นอนทำไมเจอไวยังวะ5 ทุ่มเองนะผมยังไม่ถึงเที่ยงคืนเลยวันดีดูโอ้โหน่ากลัวน่ากลัว ปิดก่อนเลยไม่ขายครับผมไม่ขายขอดูกล้องก่อนดูมันสะบัดหัวนะครับ
Alright, that will be 150.
You close the window.
เนี่ยแล้วจอก็จะดับไปมันจะกรี๊ดปะวะ ไม่กรี๊ดนะ
But he is still inside.
โอ้โหแม่ง น่ากลัวจริงว่ะ
He never left.
ขึ้นมาไหม ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้น นะ
He never leave.
ไปยัง เฮ้ยอุ้ยตกใจตกใจ NPC มันบอกว่ามันจะไม่ไปไหนนะครับผม ก็ไม่คิดว่ามันจะมาโผล่แบบนี้โอเคไม่ขึ้นมาครับดีละแสดงว่าเรายังไม่ทำอะไรที่มันผิดปกติ มาแล้วนะผมไอคนเนี้ย ผมขอพูดในฐานะที่ผมเคยเล่นมาก่อนนะผมเล่นไปหลายคลิปแล้วมันไม่ได้หลายคลิปหรอกมัน 2-3 คลิปเองไอคนเนี้ยที่มันแต่งตัวเหมือนกับยากุซ่านะผมไลอาดากอนนะ <laughs> คืออันนี้คือสิ่งผิดปกตินะผมมันคือผีถ้าเกิดเราเปิดกล้องนะมันจะกรี๊ดใส่ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องขายมันนะผม
Make it fast, no bread, no onions.
เดี๋ยวผม ทำให้ดู นั่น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 ไอ้เหี้ยเอากดออกไม่ได้กูร้อนกูร้อนออกออกออกกูปิดเลย <laughs> มันจะกรี๊ดใส่กล้องนะครับยิ่งน่ากลัวอยู่ ดูใหม่ดูใหม่ไป ยัง
You closed the shutter right in my face.
แต่งตัวใส่ชุดสูทสีขาวอยากกับยากุซ่าเลย <laughs> ไลอาดากอนครับผม โอเคถือว่าไม่ขึ้นมานะผม เรายังทำดีอยู่ ตอนนี้ก็โอเคจะเที่ยงคืนแล้ว ระวังตัวไว้นะครับ เอ้ยคนนี้ไอตัวใส่ชุดวอร์มเนี่ยมันเหมือนจะกำลังจะออกกำลังกายมานะผมเพิ่งออกกำลังกายมาผมว่าคนนี้ก็ปกตินะมันจะมีผีแบบ <laughs> ผีเกาะหลังก็วะผีเกาะหลังน่ากลัวมาก สวัสดีขอดูกล้องก่อนนะ
Long day on the road. One shawarma and soda.
มีไหมมี ไหมไม่มีนะไม่มีนะกูหลอนนะเว้ย
Sure, that'll 200.
ดูให้ชัวร์ นะครับผม
Just a moment, it'll be ready.
โอเคมันยังไม่ขึ้นมานะครับแสดงว่าผมทำถูกต้องหมดทุกอย่าง
Alright, okay.
มันเหมือนกับเป็นคำใบ้คอยเตือนเรานะผมว่าเราทำผิดไปกี่ครั้งแล้ว คนที่มาคอมเมนต์น่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นแน่ๆเลย ก็คือทำผิดครบหมดทุกอย่างจนมันลุกขึ้นมาแล้วมาบีบคอให้ตายนะครับ ซึ่งไม่รู้มันบีบคอจริงหรือเปล่านะ หรือมันทำอะไรกับเราสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วเราก็ตาย โอเคม้วนนะครับผม ก่อนให้ผมขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์ มีไหม มันอาจจะมาตลบหลังเราก็ได้นะ โอเคนะผม คนปกติยื่นให้เลย เอาลืมเป๊ปซี่นะครับผม โอเค เอาเป๊ปซี่ของคุณไป ชาวอลมาไม่ขึ้นมานะ โอเค โอเค ไม่ขึ้นมานะผม คนนี้ก็ปกตินะผมก็ขายให้เขาบ่อยนะ
You saved my night.
ไม่มีผีนะผม มันเหมือนกับเป๊ปซี่มีวันหมดนะ ดูดิ กระป๋องหายไปอันนึงอะเที่ยงคืนละ เฮ้ย ออซานต้า โอเค อันนี้ปกติครับผม เขาจะมาแจก item ให้กับเราหวัดดี
Ho, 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 merry evening.
โอเค เขาต้องการชา
And a soda, cold.
วอลมา 1อันนะครับผม เราต้องการ โซดาด้วย
Very cold, like the North Pole.
Alright, total 200.
โอเค เนื้อเราหมดเราต้องอุ่นเนื้อก่อน เฮ้ย ทำไมอยู่ดีตัวขยับ ผมก็นึกว่ามันขึ้นมานะครับ แหม เล่นคนเดียวนี่มันเหงาจริงเลย แล้วก็แบบเป๊ปซี่ครับด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่ะ ซานต้านี่ถือว่าเป็นสิ่งผิดปกติป่ะ ผมขอดูกล้องก่อนนะ ซานต้าก็ปกตินะ มันปกติแหละ เขามาแจกของให้นะครับผม อันนี้คือเป็นอีเวนต์ของเกมนะ เอาไปเลย
Here's your shawarma.
Perfect, just like I expected. You're on the nice list. Here, take your present.
นะครับผม นี่เขาจะแจกของให้เนี่ย ถ้าเกิดเราทำให้ซานต้าเขาจะแจกให้นะครับผม Dance for Friend อันเนี้ยเราต้องเอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเรากดไปเนี่ย มันจะ spawn ผีนะครับผม แล้วก็มาหลอกเรา ซึ่งมันไม่มีผลต่อ gameplay ครับผม แค่มาแกล้งเอาฮาเฉย <laughs> ถือว่าทำให้เกมมีสีสันนะครับ หรือผมจะกดมาแกล้งตัวเองก็ได้นะ เนี่ยกดมาแกล้ง แต่ผมจะทำอย่างนั้นไปทำไมวะ หวัดดีอันเนี้ยเต้น
I one shawarma, please.
แน่ มันมาทางซ้ายนะครับผม ผมเดาได้เลย ไหน ก
That's 100.
ด Night Vision อ้าว ไม่เต้นว่ะ อ้าว เฮ้ย มี 2 คน
Great, thanks, it already smells.
มันไม่เต้นนะผมมันมี2คน <laughs> อันนี้ผมรู้นะครับ โอเค มันยังไม่ขึ้นมา
And the window closes right in front of me just like.
โอเคคนข้างหลังไปละ ข้างหน้าไปแล้วนะผม เราปิดประตูอัดหน้าเขาเนี่ย บางครั้งเขาก็จะบ่นหน่อย เปิด ผมอยากรู้ว่ะ ถ้าเกิดเราปิดร้านตลอดเลย โดยที่ไม่ต้องเปิดร้านออกมาเนี่ย คือแบบ
Two shawarma and soda.
ปิด อยู่เฉยๆเนี่ย แช่ไว้จนถึง 7 โมง เช้าเนี่ยมันจะเจออะไรหรือเปล่าครับ
Not grilled, please.
ดูคนนี้ก่อน
Sure, that will be 350.
ปกติใช่ไหมครับ เขาก็ปกตินะมันยังไม่ขึ้นมานะผมยังดีอยู่ ผมจะได้จำเอาไว้ว่าคนไหนผิดปกติ มันจะสุ่มเหตุการณ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเราไม่สามารถรู้ได้ว่าคนไหนเป็นอะไรบ้างแต่มันคงเดาได้ไม่ยากหรอกถ้าเกิดลุงแก่ๆมาเนี่ยพูดภาษาไม่ชัดก็คือรู้เรื่องเลยครับผมเป็นผีแน่นอน โอเค ขอดูให้ชัดก่อนว่าเองปกติดีใช่ไหมเหมือนผมเห็นรอยสักนะผม รอยสักก็มันก็เป็นคนปกติแหละมีรอยสักกันทั่วๆไป ทำไมต้นคอมันดำจังวะนั่นเลือดหรือเปล่าเนี่ย เลือดหรือเปล่าวะ อ่ะผมจะส่งให้เขาไปนะครับผมผิดก็คือผิดขึ้นมาไหมไม่ขึ้นนะเอาขออีกหนึ่งอันเขาซื้อ2อันนะครับผม โอเคเอาเป๊ปซี่ด้วยนะครับผมเอาไปเลย
Here's your shawarma.
ขึ้นมาไหมไม่ขึ้นมานะ เนี่ยเขาแต่งตัวปกติ ดีไม่ใช่ผีหรอก
My friend's waiting outside.
โอเคขึ้นมาไหมไม่ขึ้นนะ โอเคผมว่าถือว่าผม perfect นะครับผม <laughs> จะพยายามทำอย่างนี้ไว้เฮ้ยตกใจนึกว่ารถสีดำ ถ้ารถสีดำมาเนี่ยผมต้องวิ่งออกจากร้านนะครับผม แล้วผมไม่แน่ใจว่าเราต้องวิ่งไปหลบตรงไหนนะเพราะพอผมวิ่งออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีคนยืนอยู่ด้านบนนะครับผมคนตัวยักษ์แล้วก็ส่องมาที่เราเราต้องแอบหรือเปล่าวะคือแบบหนีออกไปปุ๊บแอบอยู่หลังร้านอ่ะอย่าออกไปให้เขาเห็นอย่างนี้เหรอ
Shawarma.
วันชาวอลมานะผม
You're out for a late walk.
ขอสักหนึ่งอันหน่อยดูสิ เต้นไหมเต้นไหมไม่เต้นนะ
Kinda scary out here at
เองก็ใส่ชุดวอร์มมาก็ ปกติดีนะ
But, well, your shawarma's worth the risk.
เอ พูดจาก็รู้เรื่องนะผม
Got it, 150. Just a moment, it'll be ready.
โอเคโอน เงินมาละ โอเค คนนี้ปกติแน่นะผมเสี่ยวมันมุดขึ้นมาจังเลยวะ เช็คให้ชัวร์นะครับผม อ่ะยื่นให้เขา ไม่ขึ้นมานะ มาไหมมาไหม
Thanks, now the shadows don't look that bad.
เสียงใครพูดวะ เหมือนมีเสียงคนพูดเลย หลังบ้านเหรอ หรือว่าเป็นเสียง อนาล็อกที่เขาพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นี่มาละคนทางซ้ายนะครับผม
I work at the gas station nearby.
ทำไมมาทางซ้ายวะ มีผีไหมเนี่ย
Give me one shawarma, extra sauce.
เอ้ยเอ้ยโอ้โห วิญญาณ นะผม ghost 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 ไอคนนี้ ดูในกล้อง night vision แล้วไม่เจอตัวนะผมเป็นผีดูครับนี่ฟึบฟึบ ฟึบนี่ Enderman นะครับผม
You close right when I
warp หายได้
Great service, really.
ด้วยเป็นผี โอเคไปแล้วนะครับ โอเค ไม่ขึ้นมานะเราทำถูกหมดแล้วนะอย่าขึ้นมาเลย <laughs> ผมว่าผม อุ่นเนื้อดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ตีหนึ่งแล้วนะผมต้องสังเกตหน้าบ้านเอาไว้หน้าร้านเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวชายชุดดำมานี่คนเอ้ยคนเมามาว่ะ ไอ้นี่นี่แม่งหลังมีรูแน่นอนนะผมเดาไว้เลยคนนี้คุ้นมากๆ <laughs> หลังมันจะมีรูนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเนื้อออกมาก่อน โอเคเสร็จแล้วครับผม ปิด ดู ด้านหลังมันมีรูอ่ะ ไอคนนี้นะครับปิดโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผมแต่เราต้องให้เขายืนมายืนหน้าร้านเราก่อนนะครับผมแล้วค่อยคุยแล้วก็คุยกับเรานะผมเราถึงจะปิดได้
Hiya, one shawarma.
ดูหลังมีรูอิ่ว
Training is nothing without food.
ผมเกลียดอะไรแบบนี้มากปิดเลยนะผมพอเขาคุยเสร็จแล้วเราก็ปิดเลย
Alright, that will be 100 dirhams.
ดูครับ ดูน่ากลัวว่ะ
You close the window before I eat.
ขนลุกเลยเอ้ยมีเสียงอะไรด้วยวะ
How can a warrior train without shawarma?
ทำไมมีเสียงหลอนด้วยเนี่ยหลังเป็น รู
This is a dishonor.
น่าเกลียดอ่ะ ใครกินข้าวอยู่ก็นะครับผมซวยไป <laughs> น่ากลัวมาก เดี๋ยวถ้าเกิดผมปิดร้านอย่างเงี้ยไปตลอดเลยอ่ะโดยที่ไม่ต้องเปิดร้านเลยอ่ะเราจะเจออะไรปะ บังคับปิดร้านอย่างเดียวนะครับผม โอ้ยหวัดดี
One shawarma.
ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้นวะ มัน render มาอย่างนี้เหรอหรือว่าเป็นเพราะเกมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
Don't cut it in half though. I've only got one hand to hold.
ไอคนนี้ปกติใช่ปะ
Fair enough.
See, problem solved.
ปกตินะ
First, worries later.
แล้วทำไมแขนเป็นอย่างนั้นวะ เฮ้ย ดูแขนสิ อันนี้ผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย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 ดูแขนดูแขน เฮ้ยอิวตัวอะไรวะเนี่ยปิดก่อนปิดก่อนผมไม่มั่นใจนะผมขอปิดก่อนเลย น่ากลัวว่ะ
They slammed the window right in my face.
ทำไมแขนเป็นอย่าง นั้นน่ะ
Guess I should be brought an extra hand to hold.
แขนมัน หยักๆแล้วก็หน้าตาก็ดูแบบ น่ากลัวว่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นมา อ้าว แสดงว่าผมผิดเหรอ เอ้าผมก็ไม่ขายให้มันนะทำไมถึงผิดอ่ะ มันขึ้นมานะผม โอเคผมจะจำไว้นะผมคนนี้ผมต้องขายเขา สวัสดีครับ
One shawarma, please.
คนนี้เขามีรอยสักนะครับผมเป็นผู้หญิงทำไม หน้าตาเหมือนผู้ชายเลยวะ
I'm already late because of work.
ถ้าเกิดกูทำให้มันมันจะขึ้นมาอีกไหมเนี่ย เนี่ยปกติ ดีนะครับผม
Am I counting overtime again?
ปกติดี
At least I'll get some free
คนก่อนหน้านั้นผมก็ไม่ได้ทำให้เขานะทำไมมันถึงขึ้นมาวะแสดงว่าผมผิดนะครับ
Something else?
Soda.
โอเคสั่งชาวอลมากับโซดานะผมเป๊ปซี่ด้วย
Got it. The soda is total 200.
ดูดิเรามีเงินอยู่ประมาณ 15,000 นะผมแทบไม่ได้ซื้ออะไรเลย ถ้าเกิดผมกดโชว์ anomaly นะผมมันจะง่ายเกินไปไงผมก็เลยไม่กดซื้อมานะผม อ่ะ
Here's your.
ขึ้นมาไหมเนี่ยอย่าขึ้นมานะ
Good.
คนนี้ก็ปกตินะแต่หน้ามันเหมือนผู้ชายมากเลยขึ้นมาไหม ไม่ขึ้นนะ ปกติแหละ มันขึ้นมาแค่หัวนะครับผม เล่นครั้งหน้าผมจะได้จำเอาไว้ว่า คนแขนลีบเมื่อกี้เนี้ยผมต้องขายให้เขานะ สวัสดี วันนี้เหมือนเด็กเลยนะผม
Oh, shawarma, now.
ต้องการด่วนเลยนะผม
And soda too. Don't screw it.
ต้องการโซดาด้วย
Anything else?
โอเคปกตินะครับ
No, that's enough.
ไม่ขึ้นมานะ
Make it fast, I'm starving here.
The soda is 50 total.
เอารีบมากใช่ปะโอเคต้องการด่วนๆเลยนะครับผม เอาหยิบสิโอเค เขารีบมากนะครับ มันมีการ up skill ตัวละครปะหรือแบบซื้อตกแต่งร้านก็ได้ทำให้ดูไม่น่าเบื่อหน่อยโอเคเอาไปเลย
Here you go.
มันมีปุ่มฟันเฟืองทางขวาบนด้วยมันคืออะไรวะเนี่ย
Finally. Thought I'd starve out.
อ๋อปรับลดเสียงได้เฉยไม่มีผลอะไรนะผม
At least you didn't mess it up.
ขึ้นมาไหม ไม่ขึ้นนะคนนี้ปกติสุดแล้วนะ ดูท่าเดินมานะผม <laughs> ขึ้นไม่ขึ้นมาหรอกโอเคไม่ต้องขึ้นมานะ เฮ้ย มันจะตีสองแล้วนะผมเอ้ยโอ้โหตกใจตกใจ
Two shawarma and soda can.
เดินมาอย่างรวดเร็วนะ ผมดูกล้องก่อนเฮ้ยมีสองคนมี
Not grilled, please.
Sure.
สองคนผมปิดนะครับมีสองคนไม่ขึ้นมานะเว้ย ผมทำถูกนะ
I was literally standing here, and you slammed the window.
ดูว่าผมมันมีสอง คนนะครับ
What is wrong with you?
อ่ะเดินหนีไปละอีกคนนึงไม่เดินไปวะ อย่าขึ้นมานะอย่าขึ้นมานะ ปิดไปแล้วนะผม ตอนนี้มันจะตีสองมันตีสองแล้วนี่ว่ะผมต้องระวังไว้นะผมถ้าเกิดคนขับรถดำมาผมต้องหนีนี่ไงผมต้องหนี นี่ ชิบหายชิบหาย ผมต้องกดอะไรวะมันมาเนี่ย ผมต้องกดอะไรวะ เนี่ยชุดดำเนี่ยผมต้องหนีไปไหนอะ มันไปแล้วมันไปแล้ว ผมแอบอยู่หลังร้านนะผม เอ้า ไฟดับไปละ กดอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ยังดังไม่หายเลย อ่ะเปิดร้านเปิดร้าน
What the
เอ้าพูดจาไม่รู้เรื่องผีนะครับผม ปิดร้านนะครับ
TFS.
F
โอ้ยดอกหูปิดยังไงวะเนี่ย ลุงคนนี้เป็นผีนะครับ เสียงอะไรดังวะ ยังไม่หายดังอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันปิด
Notice like
sound ยังไงวะเนี่ย โอเคครับผมปิดใน Roblox ดีกว่า กด ESC นะผมแล้วกดเบาเสียงลง มันยังไม่หายเลยว่ะ เอาวัดดี เปิดร้านต่อหน้าเขาเลยนะผม แขนรีบไปเนี่ย แขนไม่รีบนะ
Long shift?
ตอนนี้ 02:19นะ ผม
My boss cut me overtime again.
โอเคปกติดีนะครับ ไม่ได้มี2คน
I haven't had.
โอเคขายได้
Something.
ทำไมเสียงมันยังอยู่วะ
Soda.
มันมีอะไรผิดปกติปะ
Got it.
ห้องแชทก็ปกติดีนะ
Later too.
ผมต้องทำอะไรบ้างวะ รู้สึกรำคาญไหมครับผม ถ้ารำคาญผมปิดเสียงเลยนะ เพราะว่าเสียงมันยังไม่หายนะครับผม โอเคส่งให้เขา
Here's your.
มันยังไม่หายดังอีกว่ะ
Sure.
มันเป็นเสียงอะไรอ่ะ อุ้ยเหี้ย กูตกใจ หลบอยู่ถังขยะ <laughs> เอ้ยผมว่าผมปิดเสียงเกมดีกว่าว่ะอย่างเงี้ย โอเคนะผมปิดเสียงเกมแล้ว ขออภัยด้วยนะผมไม่รู้ว่ามันเกมมันบั๊กหรือเปล่านะ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หรือผมอาจจะต้องไปปิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าเกมก็ยังดำเนินต่อไปนะ ถ้าเกิดเกม over จริงอ่ะผมต้องตายนะครับผมจริงๆผมต้องตายนะ แต่เกมมันก็ยังไม่ over นะครับเนี่ยนาฬิกายังเดินอยู่เลย ผมก็ยังเล่นได้ตามปกตินะครับผม ดูกล้องก่อน เอ้ยมันเต้นมันเต้นไอคนนี้มันเต้นนะครับ ผมปิดเลย มันเต้น ผมปล่อยเขาเต้นต่อไปนะครับ <laughs> ไอตัวนี้มันโคตรฮาเลยว่ะ โอเคไปแล้วนะครับผม เสียงเกมยังดังอยู่ปะวะ เสียงเกมยังดังอยู่นะผมกดเปิดฟังแล้วมันยังดังอยู่เลยนะครับ มันปิดไม่ได้ว่ะ แล้วท้องฟ้าก็เป็นสีแดงนะครับผมดูดิ ท้องฟ้าเป็นสีแดง ไอ้ตรงนี้มันก็ยังขึ้นมาไม่มากนะผม ขึ้นมาแค่หัวเองอะ สวัสดีพวก ปกติดีใช่ไหมเนี่ยคุณลุง อุ้ยอุ้ยเกาะหลังหืมผี อุ้ยน่ากลัวน่ากลัวขนลุกนะผมดูมันมองกล้องด้วย ปิดเลยนะผมปิดเลยปิดเลย <laughs> เจอผีอย่างนี้ใครก็กลัวนะครับ ไอตัวหน้ายิ้มยังไม่มานะครับ แล้วก็ มันจะมีตัวชายชุดดำซึ่งผมเจอไปแล้วนะครับ แต่เขาก็ไปแล้ว เสียงเกมหายยังวะ เสียงเกมยังอยู่อ่ะยังไม่หายเลยนะครับผม แก้ไม่ได้ด้วย คนเดิมนะครับผม คนนี้เขาไปวิ่งมาใส่ชุดวอร์มนะครับ ปกติดีเนี่ยคนนี้ปกติดี โอเคครับผม เราก็ทำให้เขาตามปกติเลยครับ เอาไปเลย ขออภัยด้วยนะผมที่เสียงเกมไม่มีนะ เพราะว่าผมต้องปิดไว้ก่อนนะครับผม เสียงเกมมันบั๊กว่ะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ เสียงเกมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเปิดเสียงเกมไว้ มันดังตีดๆไม่หยุดเนี่ย ผมต้องไปกดอะไรหรือเปล่าเนี่ย นี่เปิดปิดไฟมันไม่เกี่ยวนะครับ อุ้ยหวัดดี หืมแม่งเกาะหลัง อันนี้ไฟกิวไม่เกี่ยวนะผม เพราะฉะนั้นเสียงเกมมันน่ารำคาญมาก ผมต้องปิดไว้ก่อนนะครับ โอเค ผมปิดเสียงเกมแล้วนะครับผม เพื่อไม่ให้มันรำคาญนะครับ หวัดดี ไอ้คนนี้ไม่คุ้นเลยว่ะ ไม่เคยเจอนะผม ปกติใช่ไหมเนี่ย โอเคปกตินะผม ลูกค้าคนนี้ผมไม่เคยเจอว่ะ โอเคเขาชำระเงินมาละ รู้สึกว่าข้างหน้าร้านของเราเนี่ยมันมีหิมะด้วยว่ะครับดูดิเป็นคราบหิมะตกนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญอะไรหรือเปล่านะ โอเคโลละแล้วก่อนที่จะให้เขาเนี่ยผมขอเช็คเพื่อความมั่นใจนะเพราะว่าคนนี้ผมไม่เคยเจอนะผมลูกค้าคนนี้ตอนเล่นผมไม่เคยเจอเลย โอเคปกติดีนะผมถ้าให้ก็ผิดปกติมันจะขึ้นมานะครับไอตัวนี้ มันเหมือนเอ้ยเอ้ยเอ้ย มันขยับมันขยับมันขึ้นมาเหรอ สวัสดี อะไรวะพูดอะไรของมันวะ ขึ้นมาไม่ได้อย่าขึ้นมานะเว้ย กี่โมงวะเนี่ยตี 3แล้วนะผมเราต้องอยู่ไว้ได้จนถึง7 โมงเช้านะ เฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ป้าปกติดีใช่ไหม ร้านดินเนอร์นะผม ทำไมหน้าตาแบบ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขา render มาอย่างนี้หรือเปล่านะแต่มันก็ไม่ผิดปกติมากนะผม อาจเป็นเพราะว่า render มาด้วยไงเป็นอย่างนี้ ผมทำให้เขาไปก่อนนะผม ถ้าเกิดใช่ก็ไอตัวนี้ก็จะมุดขึ้นมานะครับมันจะมาฆ่าผม ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วกันผมจะได้จำไว้ว่าอันไหนผมควรทำให้อันไหนไม่ควรทำนะครับผม <laughs> โอเค ไม่มั่นใจว่ะอ่ะเอาไปเฮ้ยเชี่ย ตกใจ เฮ้ย แม่งมาแห่ใส่กู เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วนะผม โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้นี้มันแห่ใส่ กูว่าแล้วมันหน้าตาอย่างนี้ โอ้โหขนลุกเลย <laughs> แล้วกูอยู่ในห้องคนเดียวดีนะกูไม่กรีดลั่นบ้าน แล้วตัวนี้ถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาเต็มตัวนะผมมันบีบคอผมตาย เฮ้ย ทำไมรถหยุดวะ เฮ้ย มันรถหยุดอะ ไอตัวนี้ยากุซ่านะผมและอดากอนมันจะ กรีดใส่จอใช่ไหมมึงจะกรีดใส่จอใช่ไหม เอาไม่กรีดใจมันไม่กรีดใส่จอเหรอ อ้าวปกติดีนี่โอเคขายให้นะผม <laughs> ใช่เหรอวะ เฮ้ยไอ้นี่น่ากลัวจริงผมขอซื้อนะผมโชว์anomaly นะผมจะได้รู้ว่าใครเป็นผีนะครับมันจะขึ้นแจ้งเตือนไฟบนหัวสีแดงนะครับผมว่าใครเป็นผีบ้างอันนี้น่ากลัวจริงกูเริ่มกลัวแล้วแล้วกูเล่นคนเดียว เสียงเกมก็ไม่มีอีกเสียงเกมกลับมาเป็นปกติยังโอ้เสียงเกมยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับผมยังไม่กลับมาเป็นปกติเลย สวัสดีมึงจะมาฆ่ากูตอนไหนวะเนี่ย โอเค เฮ้ย ปกติดีนะ ไม่ขึ้นมานะเว้ย เขาไม่ได้แห่ใส่ผมนะครับผม แต่ไอตัวเมื่อกี้นี้มันมายิงฟันใส่ผมอุ้ยน่ากลัวว่ะ ไม่ขึ้นมาดีละ เมื่อไหร่แต่เช้าวะ แต่ว่าผมกดโชว์anomaly มาแล้วนะครับผม ถ้าเจอผีก็ขึ้นสีแดงเตือนผมเลย